สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีผู้ชมที่ซื้อกลุ่มปิดมาด้วยวันนี้ครับสวัสดีทุกท่านเลย
เป็นไงบ้าง อุ้ยสวัสดีคุณซันวงศธรเราไม่ได้เจอกันนานเลยนะเนี่ย
ครับยืนไข่เปียกนะครับตอนนี้ ผม
<laughs>
โอ้พูดไข่ย้อยเลยเดียวเชียว วันนี้ต้องบอกกับแฟนๆทุกคนเลยครับ
ว่าไงครับ
หนึ่งตอนนี้ด้วยระยะเวลามันค่อนข้างที่กระชับเข้ามาแล้วนะครับ
ถูกต้องครับ
เราจะไม่รอเวลาครับเราจะเริ่มกันเลยดีกว่าเพราะฉะนั้นแล้วนักกีฬาทุกทีมนะครับสามารถที่แต่งตัวได้เลยนะครับ
ใช
แต่ตอนนี้เราต้องจับฉลากก่อนเพื่อบริสุทธิ์ใจครับ
่
แล้วก็วางแก้วก่อนนิดหนึ่งครับผมกลัวลงมาแล้วเดี๋ยวจะเซครับ
โอเค โอเคครับ
แหมมาแบบเกาหลีเลยยืนยังเซ
ยืนอย่าง
วันนี้กติกาของเรานะครับมีค่อนข้าง4ทีมด้วยกัน
สี่ทีม
เราจะเตะแบบไขว้ ครึ่งละ15 นาที
ครึ่งละ15 นาที
เราจะเอาคนที่แต้มสูงสุด2ทีมเท่านั้นที่จะเข้ารอบชิง แสดงว่าการที่เตะวนเนี่ยคือเก็บแต้ม
เก็บแต้ม
เก็บแต้มครับเพราะฉะนั้นคุณต้องทำให้เต็มที่ทุกรอบเราจะไม่มีการทะเลาะวิวาท ไม่มีการใส่อารมณ์
ถูกต้อง
เมาได้
ถูก
ถ้าหงุดหงิดมากยิ้มแย้มใส่กันครับผม ครับผมเรากีฬาเป็นยาวิเศษครับ <laughs> วันนี้เราจัด
<laughs> ถูกต้องครับ
เขาเรียกว่าลีกแรกของ SP หรือบ้านแสงทองเรานะครับขอบคุณคุณอาจารันด้วยขอบคุณคุณอาชีพขอบคุณทีมงานลิเกด้วยแล้วก็หมอรำแสงทอง SP นะครับ EP 2 มีแน่นอนกับการแข่งขันกีฬานะครับแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราเริ่มจัดขึ้นมาแล้วกันนะเดี๋ยวเราเริ่ม
ครับ
ส่งตัวแทนมาจับฉลากดีกว่าครับ
ส่งตัวแทนจับฉลากเลยครับทีมแรกจากตัวแทนจากทีมไหนครับเนี่ยคุณซัน
อันนี้จากทีมเลขาอาชีพครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือเช่นกันอย่าเพิ่งเปิดนะครับเอาผมขอคนที่2ครับ
คุณซันตัวแทนจากไหนครับเนี่ย
ผมจาก หมอรำ SP ครับ
อะไรพี่แฟนหนู อะไรหนูช่วยจับมันใหญ่ไป <laughs> เหลืออันเดียวพร้อมเลยไหมครับเนี่ย
ผมแอบเห็นครับผม เจอหินเหมือนกันครับ อะไรไปรีบเฉลยอะไรไปรีบเฉลยอะไร
เปิด ด้วยกันนับ1 2 3ปี อ่านไม่ออก
ผมตอนนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะ
ค่ะ ทีมลิเกนะครับ ได้พบกับทีมหมอลำแสงทองค่ะ
เฮ้
แมตช์แรก แล้วก็ส่วนทีม ดารานะคะ ได้พบกับทีมผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานั่น่เองค่ะ
นี โอเคนะครับ
ผมพบผู้หลักผู้ใหญ่ชายค่ะ
ใช่โอเค
งั้นเป็นว่าทีมแรก ไม่ต้องจับฉลากหรอกครับเอาเป็นลิเกกับหมอลำเลย
ถูกต้องถูกต้องจะได้ง่ายๆหน่อย
เอาง่ายๆเลยครับ งั้นเป็นลิเกกับหมอลำคู่แรกครับผม
โอเคครับ
คู่ที่ 2เป็นทีมผู้หลักผู้ใหญ่ครับเลขาอาชีพกับดาราตลกครับผม
แม่นแล้ว
แล้วก็เราจะเตะวนกันไปนะครับ
วนกันไป
วนกันไปเก็บแต้มได้เยอะที่สุด2ทีมเท่านั้นที่จะชิงชนะเลิศครับ
ถูกต้องครับ
งั้นแสดงว่าเราเตะวน โอเคครับ
โอเค
ยังไงก็ช่วงนี้ร้องเพลงสัก2 งานเพลงก็ได้นะ
โอเคครับ
หรือคุณไป entertain ได้เลยครับตรงนี้
ขออนุญาตไม่ร้องสักเพลงไม่ร้องสักวันได้ไหม ขอพูดได้ไหม
ตามสไตล์คุณเลย
โอเค
แต่ตอนนี้ฝากนักกีฬาทีมแรกครับลิเกกับหมอรำนะครับ สามารถแต่งตัวได้เลยครับ มีแก้ววางแก้วครับผม โอเคครับขอบคุณทุกคนครับแฟนคลับเชิญชมได้เลยครับ แต่ช่วงพักครึ่ง เดี๋ยวเราจะมีเด็กๆมาเตะบอลหรือว่าบ้านแสงทองเอนเตอร์เทนอยู่พอสมควรนะครับโอเคครับผม
โอเค ครับ สวัสดีคุณเดเด้ด้วยนะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณทาง
ขอบคุณคุณซันด้วย
พระเอกของเราด้วยนะคะ
เมื่อนี้มาหอดจอดถึงแล้วสาวเดเด้
แมนค่ะ
ย้ำกันอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรเดเด้
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งทีมมีทั้งหมด 7 ท่าน 7 คนด้วยกันทีมละ 7 ท่านนะครับ
ค่ะ7ท่านแบ่งกันแบ่งออก 4 ทีมด้วยกัน
ถูกต้องแล้ว
ค่ะไม่ว่าจะเป็นทีมหมอลำทีมลิเก
ครับ
ทีมดารา และก็ทีมท่านผู้หลักผู้ใหญ่
แน่มีทั้งหมด
ค่ะ
4 ทีมทั้ง 4 ทีมนี้จะได้เตะไขว้นั่นคือเวียนกันไปเก็บแต้ม
แมนค่ะ คู่แรกคือทีมหมอลำ SP ปะทะทีมลิเก ค่ะ
พบเจอกันแท้
พบเจอกันเนาะ
ยินดีต้อนรับทุกๆท่านด้วยนะคะ พี่ๆแม่ๆ
ค่ะ
ที่ซื้อบัตร
ขอกราบสวัสดีด้วยนะคะพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ทางบ้าน FC ที่อยู่ทางบ้านนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานเราด้วยค่ะ
ถือว่าครั้งนี้เป็นลีกแรก
ลีกแรก EP แรก
EP แรกครั้งแรกกันเลยทีเดียวเชียวแหละ <laughs> ว่าข่อยเมื่อยหลายแม่เอ้ย
ตอนนี้ให้ทีมงานหรือว่าให้นักเตะของเราทั้ง 4 ทีมนั้นได้เตรียมตัวก่อน
ถูกต้องครับ
นะคะได้เตรียมตัวก่อนเนาะเพราะว่าชุดกำลังเพิ่งมาถึงนะคะตอนนี้กำลังแบ่งเสื้อทีมกันอยู่ ระหว่างทีมลิเกกับทีมหมอลำ SP นะคะ
ถูกต้องแล้วครับ
ขอบพระคุณไปยังบ้าน SP สำหรับอาหารนะคะ ขอบคุณด้วยนะคะ วันนี้มีอย่างไรฮอสซี่มื้อนี้ของเขามีทั้งก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่ของเรานะคะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ วันนี้ทานได้ถึง1ทุ่ม30 นาทีกันเลยทีเดียวนะคะ ส่วนผลไม้ของเราสามารถทานได้เรื่อย ๆ เลยนะคะสำหรับทีมบ้านฮัก SP บ้านคู่ SP ด้อม SP ของเราขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ
แล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับ ไปยังเจ้าของสถานที่
ค่ะ
ในวันนี้ของเราด้วยนะครับกับ b ีเวอร์
บีเวอร์
บีเวอร์เซเกอร์ครับนะครับ
ค่ะ
Soccer Club ขอบคุณมาก
ช็อกเกอร์ครับ
ๆ เลยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยสถานที่ในวันนี้ เสียงของเราก็จะได้แค่นี้แหละ
เอา ค่ะ ประมาณนี้เนาะเพราะว่า
เพราะเป็นเขตชุมชนด้วย
อยู่เขตชุมชนและอีกอย่างมันมีหลายสนาม เพราะฉะนั้นจะรบกวนทางด้านสนามอื่นเขาด้วยนะคะอ่ะเข้ามาเบิ่งกันสะกอนว่าทีมหมอลำเขามีไผแน่
โอเค ที่หมอลำคิดว่าเขามีไผแน่วะน้ำทีมโดยน้ำทีมโดยน้ำทีมโดย
เขามีไผ นำ ทีมโดยคุณนิลุย Channel ค่ะ
โอ้โห
แม่งานเลยเดี๋ยวนี้คันบ่มีผู้นี่ จ้างกับบ่จบงานเดี๋ยวมาสิ
อะไร
นักกีฬามาด้วย
เอานักกีฬาประจำตัวมาด้วย ใครนักกีฬาวิ่งเข้ามาในสนามด้วยนะครับ
เรียนเชิญนักกีฬารับเชิญค่ะนักกีฬารับเชิญของ
บ้านแสงทอง
ทีมหมอลำ SP บ้านแสงทองนะคะ
นักกีฬากิตติมศักดิ์ของเรานะครับ
อันนี้ตัวเต็งเลย
วิ่งมาเลยครับวิ่งมาเลยครับโอ้โหมาแล้วครับมาแล้วมา
ทีมคนนี้คือทีมชาติพันปีซ้อน
<laughs> โอ้โห วันนี้จะได้ดูฟุตบอลชายแล้วก็
เดี๋ยว
มารายงานตัวซะก่อน
รายงานตัวก่อน
เฝ้าไปตายยังจะหนีมา อุ้ย
กรรมกร
รีบไปตายทำไมอ่ะ
จะรีบไปไหน เราแนะนำตัวก่อนค่ะพี่พี่จะรีบไปไหนพี่เมายัง
แนะนำตัวอย่าเหยียบเกือบแล้วเกือบแห้งขาวอยู่
พี่แนะนำตัวก่อน
โอ้ยพ่อ
โอเคค่ะโอ้ยยัง
ขอบคุณ
โอ้ยพ่อละเมื่อยแห้ง
อันนี้คือ อยากจะให้คุณตาสาธุนี่บอกถึงเทคนิคการเตะบอลของทีมบ้านแสงทองเขาเนี่ยว่าเรามีเทคนิคยังไงที่จะ เอาชนะคู่แข่งได้
เฮ็ดจังไหนแต่สิมีเทคนิคบอกเพื่อนแน่
อ่ะบอกไปเลยบอกไป
เขาบอกบุญเขาไปเลย
บอกบุญเลยบอกบุญเลย เทคนิคไร้สาระมาก
พอทัน
อันนี้คือเราบอกเทคนิคแบบเร็ว
ๆขอแบบกระชับกระชับ
ขอแบบกระชับกระชับ
เอาใหม่เอาใหม่
อ่ะเดี๋ยวเดเดจะอธิบายเทคนิคให้ฟัง
อธิบาย
เทคนิคของทีมแพรวพราวแสงทองของเราไม่เน้นเตะโดนลูก
เน้นอะไร
เราเน้นหลอก
โอ้
หลอกล่อคู่ต่อสู้
หลอกล่ออย่างนี้เลย
ใช่เราเน้นหลอกล่อ
เอาไปเอานั้นมาไปเอาบอลมาเตะมาเลยเตะมา
หลอกแบบดิจิตอล
มาเฮ็ดเทคนิคกับพี่น้องเขาเบิง
เราหลอกแบบ 5G หลอกแบบ ความเร็วสูง
โอ้
เหมือนเมื่อกี้คุณต้าสาธุได้บอกไป
ว่างไหนครับ
เทคนิคของการเตะบอลของเรา
นะคะเห็นว่าผู้รักผู้ใหญ่หลายอยู่
คุณตาสาธุได้บอกไปแล้วนะคะในเรื่องของการ เทคนิคของทีมแสงทองนะคะ
ตอนนี้ของเราก็คือ มาพูดเพราะว่ารอนักกีฬาของเราแต่งตัวให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ ท่านผู้ชมอย่าเฝ้าเด้อค่ะเด้อตอนนี้เสื้อพึ่งมาค่ะเสื้อพึ่งมานะคะท่านผู้ชม ดาวซันโวได้นี่ฮอตซี่ ดาวซันโว7 ปีซ้อน
แต่ก่อนก็เตะบอลเป็นอยู่
ตอนนี้
คุณพ่อดีใจมาก ซื้อรองเท้าสตาร์ทซื้อทุกอย่างให้เลย
ค่ะ
แต่ทีนี้เรามาค้นพบตัวเองตอนม.1 ครึ่ง จากม.1 ครึ่ง เทอม2นะ
เทอม2เทอม2
ว่าเราอยากเป็นลูกสาวเราก็เลยเปลี่ยนจากรองเท้าสตั๊ดเป็นส้นสูง
ส้นสูงค่ะอันนี้ไม่ว่ากันเราสามารถใส่ส้นสูงเตะได้
โอ้ได้เหรอเธอ
ได้หมด
เอาเลยมา
ได้เหรอเธอ เอาผู้ใดเข้ากลุ่มมาแล้วนะคะผู้ใดเข้ากลุ่มมาแล้วเข้าทางกลุ่มปิดมาแล้วเข้ามาเลยนะคะเอิ้นกันเด้อทางนอกนะผู้ใดว่าท่าน
ช่วงพักโฆษณาช่วงนี้ครับลีกแรกเป็นการแข่งขันระหว่างทีม
หมอลำปะทะลิเก
หมอทำปะทะลิเก แมตช์นี้สนับสนุนโดย
แมตช์นี้สนับสนุนโดยพราวชามิงบ่แมน
เจ้าแม่
เอาบ่
ปลาแดกปลาแดก
ปลาแดกบ่ แมตช์นี้สนับสนุนโดย นินบองของแม่ประหลาด
ถูกต้องแล้วครับ
ของแท้ของดีต้องมีรูปแม่ประหลาด
โอเคของข่อยน้ำปูปูมา
เออ ฮะ
ปูมา
ปูมา
ปูมู
อ๋ออ่ะและอีกหนึ่งผู้สนับสนุนของทีมงานหมอลำของเรานะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังยังยังของฉันทำเร็ว
ผลิตภัณฑ์ของพิธีกรฮอตซี่ของเรา
ส้มซี่นะครับส้มซี่
ส้มซี่ค่ะ ส้มไข่ปลาของฮอตซี่ ของแท้ของดีต้องมีรูปปนินตายน้ำ
แค่คุณเปิดก็บูดทันที
ส้มไข่ปลาตราฮอตซี่
ส้มไข่ปลาตาฮอตซี่ อันนี้คือเป็นผลิตภัณฑ์ของทีมพิธีกรของเฮาทั้งสองคนอันนี้ว่างขายแล้วเด้นี่
ถูก อ่ะแมน
วางขายแล้วนะคะ แต่ว่าเฮายังมีอีกผลิตภัณฑ์หลัก
หลักผลิตภัณฑ์หลักเดี๋ยวเอาผลิตภัณฑ์สองถูกกันเท่า
แมนบอโปรโมทของเฮาก่อนแมนบอ
ของเฮา สำหรับพี่น้องนะครับผมคนที่อยู่ทางบ้านนะครับผมเป็นคนที่ถ่ายยากขออนุญาตคนที่กินข้าวด้วยนะครับ
ค่ะ
เป็นคนที่ถ่ายยากขับถ่ายยากนิดนึง
ท้องผูกท้องผูกเหรอ
ท้องโอ้ยอย่างดอก
เอ้า
ถ้าคุณขับถ่ายยากอยากเป็นดีท็อกล้างลำไส้ในตัวก็
เออ ค่ะ พาชามิ่ง
ซื้อ ไม่ใช่
ได้เลยเป็นยัง
นินบองไม่ประหลัดเลย
ซื้อผ้าชามิ่งผุนมากิน
เอาตี
เออ
แล้วก็กราบขอบพระคุณนะครับผมเอาอันนี้จริงๆนะอันนี้จริงๆนะ
อ่ะจริง ๆ ค่ะ
กราบขอบพระคุณไปยังผู้สนับสนุนหลักนะครับผมในรายการนี้ด้วย
ค่ะ
นั่นก็คือพราวชามมิ่ง
ค่ะ
นะครับผมนี่เป็นดีท็อกล้างลำไส้
แม่นค่ะ
นะครับพร้อมด้วยกาแฟพราวคอฟฟี่
ค่ะ โลชั่นโตเกียว
ถูกต้องแล้วครับพร้อมด้วยคุกกี้นาริตะ
แป้งคิโอ
ถูกต้องแล้วนะครับ
และอีกหนึ่งอย่างก็คือ
อะไรครับ
ปลาร้าบ้าน SP
ถูกต้องแล้ว
ค่ะขอบพระคุณหลาย ๆ ค่ะ แต่ว่าก็อย่าลืมเด้อ
อะไรครับ
ผลิตภัณฑ์ทั้งสอง <laughs> พิธีกรเฮา
เอาอีหลีนี่หมูข่อย
เอออีหลีได้นี่หมูข่อยมีอันผลิตภัณฑ์ส้มซี่
ส้มไข่ปลาตาฮอสซี่นะครับผม
ส้มไข่ปลาตาฮอสซี่
แล้วก็นินบอง
ของแม่ประหลัด
ของแม่ประหลัด
ค่ะ
ซื้อผลิตภัณฑ์อย่างคือเง่าแท้
เอาแม่ประหลัดแล้วเป็นผู้ยึดเอาแล้วหรือยังเนาะค่ะ ทั้งสองทีมเสร็จกันหรือยังเอ่ย
โอ้โห
ค่ะถ้าเสร็จแล้วเรียนเชิญลงสนามได้เลยนะคะ
ขอบคุณคนที่สั่งทำเสื้อด้วยนะครับ
ค่ะ
มีไซส์พิเศษให้กับคุณนุชซี่ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบพระคุณไปยังทีมลิเกทีมลิเกเขามีสปอนเซอร์มาเอง
ไหนไหนไหน
ของคุณเบนฉีกยิ้มขอบพระคุณพี่หนูเล็กเยอรมันสำหรับเสื้อทีมของคุณเบนฉีกยิ้มด้วยนะคะใช่ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะขอบพระคุณพี่หนูเล็กเยอรมันคนนี้คือเขาเรียกว่าอะไรเป็น FC ที่ช่วยสนับสนุนน้องๆแล้วก็ทีมบ้าน SP ไม่ว่าจะเป็นพี่หนูเล็กหรือว่าอีกหลายๆท่าน
อีกหลายๆท่าน
ใช่ค่ะ
ก็สามารถสนับสนุนกันเข้ามาได้เลยหรือว่าเตะถือใจอยากจะอัดฉีดกับเชิญได้เลย
เชิญได้เลยค่ะวันนี้เราพร้อมรับรางวัลอัดฉีดไม่ว่าจะอัดฉีดนักฟุตบอลหรืออัดฉีดพิธีกรก็ได้
ถูกแล้วแล้ว
แต่ของพิธีกรต้องอัดฉีดเป็นพิเศษแน่จักหน่อย
ถูกต้องแล้วครับ
เพราะว่าเฮาเบาหลายน้ำยาล้างหัวเทียบก็ต้องเยอะ
นี่พูดเก่ามากเลย น้ำยาล้างหัวเทียบ
เครื่องดื่มที่ให้พลังงานสำหรับคุณก็ต้องเยอะอ่ะ
ขอเชิญพิธีกรสองท่านต่อไป
ขอเชิญ
เราจะได้ไปเปลี่ยนชุดกันเด้ขอเชิญพิธีกรสองท่านอุ้ยบ่รู้เลียงบ่เนาะแต่อยู่น้ำกันซุ่มเหมือนกันกูฟังบ่รู้เลียงอยู่
<laughs> ขอเชิญอีกสองพิธีกรสาวแสนสวยของบ้านแสงทองของเรานะ
มาเร็วๆแน่เอาไหมยูพีแม่
อุ้ยทีมคุณเบนซ์จียิ้มพร้อมมากเลยค่ะตอนนี้
โอ้
ทีมลิเกของเรามาแล้วนะคะส่วนทีมหมอลำของเราอยู่ไหนเอ่ย
ซุ่มอยู่ไหนครับเนี่ย
ทีมหมอลำของเราซุ่มอยู่ที่ไหนโอ้มาแล้วหนึ่งท่านพี่วินเนอร์แสงทองของเรามาแล้ว
อันนี้คือคนนี้คือจะได้เปรียบเพื่อนนะ
ค่ะ
เพราะว่า
อะไร
ชาร์จแบตอัดกำลังมาเต็มที่เพิ่งตื่นนะ
นอนตั้งแต่เลืองนกทามาจนถึงสนาม
ถูกต้องแล้ว
ตื่นเมื่อกี้นี้เอง
โอ้โหนำทีมโดยคุณเบนซ์ เอาเสียงลงเอาเสียงลงแป๊บนึงอย่าเฝ้า
สวัสดีคุณพ่อ
ว้าย
เดี๋ยวเหอะมึง
อุ้ยเสียงดัง
เอาไม่กูคือดังแต่สัว
ไม่คือดังแห้งแท้แม่
สวัส
ดีค่ะ
ส่งต่อหน้าที่ให้กับ
ส่งต่อนะครับ
แม่
เอาที่ไปเปลี่ยนสูตร
ไม่แม่บ่ดัง
ไปมาเร็วๆ
แม่
สวัสดีค่ะ
แม่หนูตื่นเต้นมากเลย
มึงจะตื่นเต้นทำไม
อันดับแรกต้องรายงานตัวก่อนนะคะสวัสดีผู้ชมที่อยู่ในไลฟ์สดด้วยนะคะน้องอันศิดาแสงทองค่ะ
สวัสดีค่ะน้องนิลุยค่ะ
ปีนี้ก็เป็นน้องตี
เป็นน้องสิ
อ๋อโอเคนะคะ
เพราะว่าวันนี้มาดูผู้ชายเราอย่าเรียกกันแม่อย่าเรียกกันพี่เด็ดขาด
ให้เรียกเอื้อย
ต้องเป็นน้องอย่างเดียว
น้องนะคะน้องยุ้ยว่าจังไหนน้องยุ้ยมือนี้มีจากทีมค่ะ
วันนี้มีสองทีมนะคะ
โอ้ย สี่ทีม
สี่ทีม
สี่ทีมค่ะสี่ทีมนะคะวันนี้
อ่ะสองทีมแรกก่อน
สองทีมแรกเป็นทีมลิเกนะคะปะทะหมอลำซิ่งนะคะโอ้คือเอาทีมใหญ่มาเจอกันแท้
ทีมหมอ
ทีมหมอ กับทีมเก
ทีมเก
โอ้เอาตัวย่อนะคะน้องยุยนะคะ โอ้ยสะออนน้องยุยมือนี่
เป็นยังไง
พิธีกรภาคสนามเลยติเฮาสี่คนเนาะอีกสองโซะไปทางไหนล่ะเนาะ
บอต้องสะออนนี่ลุยดอกเพราะว่านี่ลุยแต่งตัวธรรมดาอยู่
น้องเป็นมาตายิ
สะออนน้องแอนนี่แหม
คอนนิจิวา มาตาญี่ปุ่นไหมจ้า เอาผู้ใดคือโอยแห้งแท้ อยู่ใส่นอกกองเชียร์นะคะสวัสดีไลฟ์สดกลุ่มปิดด้วยนะคะเข้าสู่กลุ่มปิดแล้วใช่ไหมคะโอเคนะคะ
วันนี้เราก็มีสาวสวยนักร้องประจำทีมงานมานะคะก็คือน้องแอนค่ะ
น้องแอนอยู่ไหนคะน้องแอนหทัยรัตน์อยู่ไหนคะ
มานี่หน่อยค่ะ
ขอดูตัวหน่อยค่ะ
แล้วก็น้องไม้นะคะน้องไม้นะคะ
อีกหนึ่งศิลปินหน้าใหม่นะคะน้องไม้วรัญญาแสงทองค่ะ
ประชันความสวย
มาอีหลามา เป็นจังไหนน้อผู้บ่าวฮอสิเตะบอลได้บ่มื้อนี้ ย่านผู้บ่าวขาอ่อนอยู่เด้อทีมลิเกมื้อนี้
ศิลดานี่ตั้งใจมาเชียร์ฟุตบอลบอก
ไม่ค่ะ
ตั้งใจมาทำอะไร
มาจับผู้ชายข้างสนาม บ่ได้ตั้งใจมาเป็นพิธีกรภาคสนามบ่ได้ตั้งใจมาเชียร์ฟุตบอลเลย มาเลือกผู้ชายนะคะข้างสนาม ฝากอีกหนึ่งบทบาทใหม่ของน้องอั๋นศิรดากับแม่นิลุยด้วยนะโอ้ยน้องยุยด้วยนะคะ เอามาแล้วค่ะน้องแอนหทัยรัตน์ค่ะ
โอ๊ย มากลางลูกมากลาง
น้องไม้วรัญญาค่ะ สาวสวยบ้านแสงทองหนาไม้โอ้ยสะออนได้เนาะปีนี้
สวัสดีคะ
ว่าแม่น่ข่อยสิได้ไปอยู่เบื้องหลังนั่นแม่ยุยเด้อตี มันคือผสมส่วนกับเขาแท้ เอา บ่ต้องห่วงมือนี่วันนี้จุดประสงค์ของน้องแอนมาอะไรคะ
ก็มาให้กำลังใจ
หนูใช่ไหมคะ
พี่ๆนักเตะทุกๆท่านนะคะ
โดยเฉพาะ เอาอยู่ทีมไหนมันบ่หูมันใส่เสือมาอย่างดีแต่ว่าบ่หูเด้เนี่ย
ไม่ คุยกับแม่บนรถแล้ว
ว่า
เราจะไม่อยู่ทีมไหนทั้งสิ้น
เราจะอยู่ทีมที่มีผู้ชาย
ใช่ค่ะพูด
ปรบมือให้กับความสะดิ้งของน้องแอนหน่อยค่ะ
เดียวกับแม่แล้วว่าหนูเราไม่ต้องอยู่ทีมไหนนะลูกผู้ชายทีมไหนรอเขาเสียทีมนั่น่
เอา แม นิสัยใครน้องอั๋นเลยค่ะโอ้เขาบ้านในเตะอยู่ห้องคือสะดิ่งแท้
อย่าว่าน้องเถอะคือแม่ป้านี่
อ่ะถามความในใจของน้องไม้วรัญญาหน่อยลูกวันนี้ครั้งแรกเลยใช่ไหมกับลิเกกลุ่มปิดลำซิ่งของเราฟุตบอลนะคะนัดกระชับมิตรนะคะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เตะฟุตบอลกระชับมิตรนะคะ
อ๋อ
ระหว่างลิเกปะทะลำซิ่งนะคะ
อันนี้คู่แรกค่ะคู่แรกนะคะคู่เปิดสนามนะคะ
ค่ะ
น้องไม้รู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
รู้สึกแบบมีอาหารตามากเลยค่ะ มีแต่คนหล่อๆทั้งนั้นเลยนะคะ
อีหลาเขาเป็นผู้ยิ่งนะลูกเด้ออย่าสะดิ่งแห้งเด้อ
จ้าเป็นลูกแม่ๆนี่แหละจ้าโอ้ย
อย่าคือผู้จัดการเด้อ โอ้ย
ที่น้องไมค์ว่าหล่อก็คือพี่โอใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ น้องไม้วันนี้ตั้งใจมาเชียร์สายซูมค่ะ เอาติโอ้ว่าเป็นน้องไม้มาเชียร์สายซูมไล่แหม่
น้องไม้ไม่ได้มาคือวันนี้น้องไม้มาดูหน้างานเอาเพราะว่าคนในใจของน้องไม้ไม่ได้มานะคะ
นักกีฬานะคะ โอ้ วันนี้ใครไม่ได้มาเนาะบอสซัมไม่ได้มา
บอแมน
คนในใจของเอาไผ่สันอะ
ใครคะวันนี้ที่ไม่ได้มา
ใครไม่ได้มาคะน้องไม้
น้องเจเล่ค่ะ
สะออนศาสตร์เด้ ตอนนี้นักกีฬาของเรานะคะก็กำลังทำ ภายในหลักพอในวอร์มแน่ทีมไหนวอร์มแน่หลับประเทศนี้
ทีมไหนจะลงมาวอร์มก่อนคะทีม
ทีม
SP เหรออ๋อทีมพี่เบน ทีมพี่เบนมาวอร์มก่อนค่ะ
ทีมลิเกเชิญวอร์มก่อนได้เลยนะคะอบอุ่นร่างกาย
มาค่ะหัวหน้าทีมมาเลยค่ะ ทีมพี่เบนมา
คุณเบ้นค่ะขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะวันนี้คุณมีอะไรจะนำเสนอพิธีกรไหมคะ
ว่า
คนไหนก็นำเสนอได้เลยนะคะอ๋อ
โอ้ย
เขาก็ให้มาสั่งความมวลสีสันหนาเวทีนะ
พี่เบนทำไมเดินเข้ามาตรงนี้แล้วเป็นเขินๆน่ะ
อุ้ย
อะไรนะ
นึกว่าน้องแนนไงตอนแรกนึกว่าน้องแนน
อ่ะพี่เบนวันนี้เอาทีมมาจากไหนคะ
รวมลิเกมาจากทั่วประเทศเลยนะฮะมาไกลๆทั้งนั้นนะบางคนมาจากอุทัยก็มีมาจากพิจิตรก็มีมาหลายๆสถานที่มารวมกัน
โอ้โห
วันนี้รวมดาวลิเกก็ว่าได้ อุ้ยอยากมีแฟนเป็นลิเกได้ไหมอ่ะ
แม่ เนี่ยคือว่าโสด
อะไร
คือว่าโสดอยู่สัน
เอาก็โสดไงก็คืออยากมีแฟนเป็นลิเกวันนี้
บอคือว่าโสดมือว่านนี้มือก้อนนี่ไปใส่มา
โสด
แน่คือว่าไปขอนแก่นมา
อ๋อพาเก๋คุงไปทำจมูกมาค่ะ
อ๋อใครมารับไปขึ้นรถคะคุณนิลุยคะ
เก๋คุงค่ะ
อ๋อได้ค่ะโอ้ยมองกล้องด้วยค่ะมองกล้องด้วยนะคะ
อ๋อไม่กำลังมองดูอยู่ว่าเบอร์ไหนดี
อ๋อ วันนี้นะคะคำพูดวาจาใดไม่สุภาพนะคะวันนี้ห้ามาสั่งสีสันให้ความมวลความซื่นนะคะ
เอา เพิ่นเอิ้นเกกับปองว่าเตะบอดน้ำหมดสู
เอา อันนั้นก็นักกีฬาติน่ะ โอ้โห
โอ้ย
คือมาดแม่นแท้ไส้แท้ไส้แท้ วาจาใดไม่สุภาพนะคะคำพูดไหนไม่เหมาะสมนะคะขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
พี่เบน
มื้อนี้
วันนี้มีกี่ทีมคะ4
ใส่
ทีมเหรอ อ๋อก็คือเราแข่งกันเนี่ย
อ๋อ
ทีมไหนชนะก็จะมาชิงกันใช่ไหมหรือว่า
พบกันหมดค่ะพบกันหมด
อ๋อ
อ๋อโอเคค่ะ
เอา 2คู่ที่มีคะแนน อุ๊ยทีมดาราเหรอ
ทีม SP นะคะเชิญวอร์มได้เลยนะคะอบอุ่นร่างกาย
ช่อง 7 เหรอคะ อ๋อถ้างั้นก็ขอนอกใจ SP แล้วกันแบลเสื้อมาใหม่เลยทีมดาราอยู่ไหน
เราเปลี่ยนเสื้อทันนะคะ
เปลี่ยนเสื้อทันค่ะตอนนี้
โอ้ ตอนนี้น้องยุ้ยเราอยากเปลี่ยนเสื้อแล้วนะคะ
น้องยุ้ยอยากเปลี่ยนเสื้อด่วนค่ะ
โอ้ย
ถ้างั้นไม่เชียร์แล้วค่ะ SP ขอเชียร์ทีมดาราดีกว่าเนาะ ฮะ
เขามาแต่ญี่ปุ่น
เอา เขาพิธีกรรับเชิญมาจากญี่ปุ่นเลยนะ
มาแต่ญี่ปุ่น こんにちは
こんにちは
はいはいはい
อาอิโนโมโต
はいありがとうございます แม่เราเปิดตัวนักร้องใหม่อีกหนึ่งคนที่ทุกคนกำลังถามหาหลายหลากหลายมากมาย
ใครคะ
นักฟุตบอลใหม่ของเราในวันนี้นะคะหนึ่งศิลปินใหม่ของบ้านแสงทองค่ะ
น้องอะไรคะ
น้องเบียร์เบญจพัฒน์ค่ะ ออกมาพบปะทีมงานเนี่ยมาสวัสดีพี่น้องทางไลฟ์สดเท่าเนี่ย แม่บัดนี้ แม่ลูกสาวหนูยันลูกบอลอัดจมูกแล้วบัดนี้
มองดูแล้วว่าทีมไหนก็มีแต่ผู้ชายหล่อๆทั้งนั้นเลย เราเนี่ย
ทำใจลำบากใช่ไหม
จะเชียร์ทีมไหนก่อน
หนูไม่เชียร์เป็นทีมนะคะหนูจะเชียร์เป็นบุคคลค่ะ แม่
ฮอตซี่
ตัวไปงานมันเกิดก็ได้เด้อ
อีเกกระป๋องมานี่ ถ้ามึงแบบไม่เชื่อฟังคำวันนี้กูจะไม่ไปงานวันเกิดมึงเลย
อ่ะน้องเบียร์เบญจพัฒน์ค่ะพร้อมหรือยังคะ มาพบปะพี่น้องทางไลฟ์สดในเร็ว FC เฮาถามหาหลายหลายมือนี่
อ่ะ ฟัง ไม่เมื่อกี้อยู่ไหนเอามาเอาหน่อยสิ อ่ะทำไมมันเสียงเบาเอาเสียงขึ้นให้อีกหน่อยค่ะไมค์ตัวนี้นิดนึง อ๋อเหรอโอเค น้องแอนของเรานะคะก็คือเป็นนักร้องที่ประกวดได้ในปีนี้นะคะคาดว่าก็จะอยู่กับเราอีก3 ปีใช่ไหมลูก เอาอยู่เรื่อยๆ <laughs> วันนี้นะคะน้องแอนมีผลงานเพลงไหนแล้วบ้างเผื่อ FC หนุ่มๆแถวนี้ยังไม่รู้นะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีผลงานเพลงใหม่นะคะ แต่ว่ามีผลงานเพลงเก่าอยู่2เพลง เป็นเพลงคู่กับน้องแนนนะคะ ซึ่งก็เคยอยู่ค่าย8แสนซาวมาก่อน ก็เป็นเพลงเซิงแล้วกะเด้อดีเดินนะคะ ผู้ใดอยากกลับไปฟังนะคะกะไปฟังได้ใน YouTube เด้อค่ะเด้อ <laughs> แต่ว่าเร็วๆนี้ก็หวังว่าบอสแพลวกับแม่ยุ้ยจะเมตตากรุณาทำผลงานเพลงให้น้องแอนนะคะ
อาจจะเป็นเพลงคู่น้องแอนกับน้องอั๋นก็ได้เพราะเอาเนี่ยนั่นสั่นตัวเอาข่อยกับมาใหม่คือกันได้ล่ะ
ซิงเกิลใหม่
ไม่ได้เลยนะ
เพลงยังแม่
ซิงเกิลคู่ก็ได้นะเดี๋ยวแม่จะสั่ง
ได้เพลงยังค่ะ บอสแพลว
คนเขียนเพลงแต่งเพลงมาให้เอาเหมือนแบบว่า
สาวสวยสองสาว
ไม่สามารถกับยายอะไรนะที่ร้องคู่กันนะ
ยายสอนกับมันมีกระเด็น
ยายสอนกับสามารถ
มันหยาดไม่หนูเลย
เอาสไตล์นั้นเลยก็ได้นะ
โอเคโอเคฝ่าวฝ่าวเด้อซ้ำซ้ำเดเดบ่ฮะไหนมา
เทส อ่ะ SP ของเราช้ามากเลย มาเลยนะครับ ลิเกเขาวอร์มแล้วนะเนี่ย ลิ้นห้อยแล้วคุณเบนซ์เนี่ย เร็วๆนะครับ เพราะว่าทีมลิเกตอนนี้เราเริ่มสั่นแล้วครับ สั่นแล้ว
สั่นอะไรคะ
อยากกินเหล้าแล้วค่ะ <laughs> สั่นแห้ง อ่ะคุณบอย คุณบอย เร็วๆเร็วๆคุณบอย เสียงลำโพงก็ปานนั้นอยู่นี่ มันได้แค่นี้มันดัง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้มาแล้วโอ้
พี่เบียร์
คุณพี่เบียร์อุ้ยอยากดื่มเบียร์จังเลย ใครใส่สั้นสั้นๆนี่มาเอารางวัลกับฮอตที่โอ้รายงานตัวอีกหนึ่งรอบครับ อยู่นู่น
มาแล้วค่ะมาแล้ว
เอาไม่ให้เขา
สวัสดีครับ
<laughs>
สวัสดีพี่น้องสุขุมทุกคนครับ ลำปาตาเช่าไรครับรถไปบ่ฮอดเจ้าถึงเอาคักเอาเด้อครับ
เอาคนละอย่างให้มาได้แค่ตัวมาไหนมาขายน้ำปลา
ครับมื้อนี้มาเตะบอลครับฝากพี่น้องเบิ่งน้ำในเด้อครับผม
รู้เลยว่ามาเตะบอลอยู่ทีมไหน
อยู่ทีม SP ครับ
อ๋อค่ะ
นะครับ โอ้ยคอยบอกว่าเป็น
เฮ้ยบอกว่าเป็นแล้วจะหัดเบ้าให้มา
เฮ้ย
เอาทีมเดียวกันเด้
เออทีมเดียวกันอันนี้เชียร์ได้
อายิโนโมโตะ เอามาแล้วนะคะ ต่อเอาอย่างนี้นะครับ ทีมพิธีกรของเราจะ move ออกไปอยู่ด้านนอก เพราะว่าบางท่านก็เพิ่งทำจมูกมานะคะ จมูกแพงนิดนึงค่ะกลัวนะคะ มาค่ะเชิญตามก้นหนูมาเลย
เราจะอยู่ข้างสนามนะคะ
เราจะภาคสนามนะคะ
คุณวินเนอร์เสร็จหรือยังคะ
สวัสดีบอสเอด้วยนะจ๊ะ บอสเอบอสบอยตำนานคนอีสานตำนานคนอีสาน
วันที่15
วันที่15นะครับตำนานคนอีสานพระราม3วันที่15เจอกันแน่นอนกับทีมงานแพรวพราวแสงทองพร้อมด้วยคุณซันวงศธรวันที่15สิงหานี้นะครับที่ตำนานคนอีสาน เรามาพูดด้านนอกแล้วกัน ดู แต่ละทีมวอร์มไปด้วยนะครับผมแล้วก็เสียงจะอยู่ด้านนอกแทน สวัสดีนะครับโอ้ยขวางทางมากเลยสวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับ สัมภาษณ์คุณ มา ไปจะพาเดิน
โล
สวัสดีทีมไลฟ์ของเราด้วยวันนี้ได้รับเกียรติจากทีมไลฟ์100 ล้านของเรา
ขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะ
สัมภาษณ์เฮ้ยอย่าไปสัมภาษณ์อาจารย์มาคนละอย่าง อุ้ยแม่มีถ้วยรางวัลด้วย
อร่อยมากครับ
เพื่อนกินอยู่กับไปสัมภาษณ์เพื่อน
ก็บอกให้สัมภาษณ์
สัมภาษณ์กับเบื้องเนี่ยเป็นอย่างเพื่อนซดก๋วยเตี๋ยวอยู่กับไปสัมภาษณ์เพื่อน
นี่เรามาสัมภาษณ์ทีมนี้ก่อนเลย
อุ้ยเดี๋ยวมันไม่ได้ยินนะนี่ไมค์เธอนี่
ใช่ไหม ไม่ในโอพีมันได้ยิน
ได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนเลยนี่อยากสัมภาษณ์มากเลยค่ะ เป็นยังไง
กล้องหันหน้ามาพี่กล้องขอยูพีเด้อ
เป็นยังไงบ้างคะ
สบายดีไหมคะ
นอนหลับฝันดีไหม
มาจากทีมไหนคะเนี่ย
มีแฟนยัง
โอ้ยฟังก่อนแน่ดีดีเว้าเรื่องงานทีมไหนครับพ่อ อ๋อทีม
ทีม VIP
ทีม VIP
ค่ะ
อย่าบอกว่าทีมอาวุโสนะพ่อบอกว่าไม่ได้ต้องบอกว่าทีม VIP
VIP เท่านั้น
VIP เท่านั้น
วันนี้พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เอ้ยมีแฟนหรือยังเธอ
นั่น <laughs> เรื่องอีก
บอกแล้วตูดเขาตูดเขาชื่ออะไรคะเนี่ย ชัยนา
ชัยนา
ชื่อเหมือนกันเลย
ชื่อโอ้ยเธอชื่ออะไร
จีนเทา
ชื่อชัยนานี่ก็ชื่อเหมือนกันกับฉันเลยคล้ายๆกัน
ชื่ออะไร
เฉินเจิ้น
ขอบคุณน้องชัยนามากนะคะ ทีม VIP ของเรา
ปวดสวงน้ำเสียงไม่เนาะเนาะ เพราะว่าเพื่อนให้ได้ซ้ำเนี่ย สวัสดีทุกท่านอู้สวัสดีสาวสวยด้วย สวัสดีบอสแพลวของเราด้วยนะจ๊ะมาแล้วในตะก็มาแล้ว นี่เลย
มาทั้งน้องนาริตะน้องโตเกียว
ถูกต้องแล้วครับอู้ทีมเรามีคุณโอด้วยคุณโอเครื่องเส้น
โอเกะนะคะ
โอโอเกะหรือว่าโอเครื่องเส้นของเรานะครับ
เบอร์20ให้กำลังใจด้วยนะคะวันนี้ขับรถมาทั้งวันเลยตั้งแต่ตี 5
โอ้เธอออกมาแต่จากโมงนี่
ออกมา6 โมงแต่พี่โอเตรียมรถตี 5
อ๋อมีเบอร์ไหนกันบ้างครับเนี่ยคุณซันเบอร์ไหนหันมาหน่อย
คุณซันเบอร์ 9ค่ะ
ไม่มีเบอร์ตัวนี้
ของเราเบอร์อย่างเดียวค่ะแม่หนูเบอร์อย่างเดียว
เบอร์แบบไหน
เบอร์เหล่า
กรรมการถ้าพร้อมแล้วให้สัญญาณพิธีกรด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ
โอ้พี่โอเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูมาแล้วครับอู้ทีมเรามีทีมสายซูมลงไปแจมด้วย
โอ้ยของเรามีสายซูมแล้วก็มีคุณ <laughs> พี่บอย
ถูกต้อง
พี่บอยหวานเอวของเรานะคะ
บอยเอวหวาน
บอยเอวหวาน
คุณบอยนี่เขาจะมีคำของเขาเฉพาะนะ
ค่ะ
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
มาคุยกันแป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง